โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะมาทำการ ทำสีนะทำสีเจ้าฝาครอบจานไฟเนี่ย ให้ดูใหม่นะเพื่อนๆขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องมาทำการลอกสีก่อนนะพี่ก็จะใช้น้ำยาลอกสีแบบนี้เลยมันเป็นสเปรย์นะทำการพ่น แล้วมันก็จะกัดสีเก่าเนี่ยออกเลยนะมันจะเปื่อยออกเลยนะ อ่าพอลอกมาแล้วเนี่ยเวลาขัดกระดาษทรายเนี่ยมันจะได้ขัดง่ายหน่อยนะโอเคนะเราไปทำการลอกสีเก่าเนี่ยออกเลยนะไป พี่ก็ได้ทำการขัด ฝามันเนี่ยเป็นเสร็จที่ร้อยนะเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลย ก็ขัดนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆเพราะให้สีเก่าเนี่ยมันออกนะแล้วก็เราจะมาลองพื้นแล้วก็พ่นสีจริงแล้วก็ตามด้วยเลกเกอร์นะสีที่พี่ใช้เนี่ยก็เป็นสีของซามูไรนะ มีสามกระป๋องมีสีรองพื้น สีดำเงาแล้วก็เลกเกอร์นะตามด้วยเลกเกอร์เพื่อความเงาของซามูไร ก็กระป๋องหนึ่งเนี่ยตกอยู่ประมาณ ไม่เกินแปดสิบนะพี่จำไม่ได้ราคาเนี่ย โอเคนั้นเราไปลองพื้นเลยไป ก็สาดไปเบาๆก่อนนะรอบแรกเนี่ยไม่ต้องหนา มามาพ่นรอบที่สองกัน อ่าพี่ก็ทำการรองพื้นเนี่ยเป็นสีร้อยนะต่อไปเนี่ยก็เป็นสีจริงนะครับส่วนพวกน็อตเนี่ยพี่ก็ทำการร้อยตั้งไว้นะรูน็อตเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปในตัวเครื่องเนี่ยเราขันเข้าไปนะ แล้วน็อตพวกนี้เนี่ยมันจะไปบีบสีนะทำให้สีแตกได้ถ้าสีแตกเนี่ยเวลาเราใช้งานนานๆไปเนี่ยมันท่อออกหมดนะเอ๊ะมาเดี๋ยวเรามาพ่นสีจริงกันเลยก็อย่างที่บอกเลยค่อยๆพ่นนะรอบแรกเนี่ยชั้นแรกเนี่ยก็สาดไปบางๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาซ้ำรอบสองรอบสามนะ สีพวกนี้เนี่ยเอาลงประมาณสามรอบเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วเพื่อนๆไม่ต้องลงเยอะ สักสองสามรอบเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วถ้าพ่นดีๆนะ มารอบที่สอง ต่อไปเนี่ยก็เป็นเลกเกอร์นะ เลกเกอร์เงาแต่ว่าเดทเนี่ยไม่ค่อยร้อนเลยนะเพื่อนๆมันมัวมัวฝนยังไงไม่รู้กันนี้ ก็มาพ่นกันเลยนะไม่รู้ว่าจะออกมาสวยไหมนะ ต้องลองพ่นดู
Two hours later.
โอเคเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการทำสีฝาครอบจานไฟเนี่ยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะอ่าก็นี่พอดูได้แล้วเพื่อนๆผิวมันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าผิวซ่อมแป้นอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมซ่อมแป้นเนี่ยมันจะขรุขระหน่อย อ่าผิวมันก็จะออกประมาณนั้นนะถ้าเพื่อนๆดูสีของจริงๆเนี่ยในกล้องพี่ไม่รู้นะว่ามันจะมองยังไงส่วนรอยตรงนี้เนี่ยมันเป็นรอยที่พี่ ใช้ค้อนตอกลงไปนะ พลาดเลยนะตรงนี้เนี่ยไม่น่าเลยเป็นรอยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรยังใช้งานได้เหมือนเดิม ดีนะฝาไม่แตกพี่เนี่ยจะตอกตรงนี้ตอกลูกยางตรงนี้เข้าไปนะแต่ว่าพลาดนะพลาดไปต่อตัวนี้ส่วนขอบขอบน็อตเนี่ย สีที่ลอกเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะนี่ถือว่าน้อย ถ้าใคร พ่นหนาๆเนี่ย รับรองพาลอกหมดแน่นะ ข้างบนเนี่ยนะข้างบนเนี่ยไม่มีรอยลอกเลยถ้าพ่นดีเนี่ยมันก็ไม่เห็นรอยลอกนะ รอยถลอกออกเนี่ยเวลาเราขันยับน็อตแน่นๆเนี่ยนี่มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นฝา คลัตช์นะฝาคลัตช์ของไนท์มาจาก โรงงานเลย สีแลกเกอร์ของเนี่ยก็จะดีหน่อยนะ เห็นเป็นกระจกเลยนะ ชัดเลยก็แววนะสำหรับแลกเกอร์โรงงานเนี่ยดีอยู่แล้วเขาพ่นมาดี ก็ธรรมดาสีที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาดีนะแล้วก็เขาพ่นแบบว่าที่ห้องพ่นเลยนะของผมเนี่ยพ่นหลังบ้านนะขี้ฝุ่นอะไรเนี่ยโคตรเยอะเลยนะเพื่อนๆลมพัดมาทีทีนึงเนี่ยได้งานออกมาประมาณเนี้ยขับใช้งานเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปนี้
Rantau Kudel meminum arak bekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan, roknya putih, bajunya putih.